สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ อันมันหอดเวลาห่ออันนี้พี่น้องห่อ ห่อหมากเนาะ
ตีสามบ่จังหอนะ
หมากเขี้ยว มีแกนคูนมีอันน่ะหมากมีผู้นะพี่น้อง มีเปลือกเมือกแล้วก็มียาเมานางเริ่มสบายดี สบายดี วนละตีพี่พี่พี่นี่เด้นี่เด้นี่ สบายดี สบายดีป้าลุง เอานะแม่ ป้า ว้าว สบายดีป้า แม่ อืมบาโอ้ยห้องหาบา อันนี้ เป็นอันสุดซื้อเนาะพี่น้องปกติซาแพงสีแต่งเอาเองเนาะ แต่มันมันแต่งมันก็หลายอย่างเนาะ มัน ไปอันขอผู้แน่แล้วก็ไป ขอปูนแน่เนาะน้ำแม่ใหญ่ ไปขออัน ห้ามนั่งอยู่ซื่อๆแม่สิว่านี่นี่อย่าวนอย่าวนนี่แล้วก็ไปขออันผู้น้ำอาแน่ไปขอปูนน้ำแม่ใหญ่แน่เนาะมันไล่บนคอก็เลยซื้อเอาซะ เนาะแล้วเลยทั้งหมากทั้ง ซีเสียทั้งหยังครบสุดนะ ครบสุดเที่ยว นี่นี่นี่อ่ะอ่ะผูกไปเบิ่งไอ้กัดกินข้าวผูเร็วเร็วไอ้กัด อะไรนี่เอาหมากลำไยบางคำนี่ได้เร็ว ไอ้กัด อ่ะ เนาะพี่น้องซาแพงกะ สิทำการห่อเลยเนาะ ห่อกับ
ตอนตีสามห่อนเขา
ห่อกับบ่ยากดอก
ตอนตีสามห่อเขาประดับดิน
ตอนตีสามกับลูกมาบ่แม่นตอนตีหนึ่งเนาะพี่น้อง
อืมตอนนี้หนึ่ง
ตีหนึ่งนะลูกมาหนึ่งเข่าเนาะ หนึ่งเข่าหนึ่งมักอื้อแล้วก็มา หั่นพ้นละหมอกละไหมเนาะ หั่นสดๆเลยเนาะ แล้วก็
ได้แล้วจากผลไม้
ได้แล้วค่ะบ่ทันครบ
เอามาหน่อย
ของแม่ลิงเอาให้แต่ผู้เด้กินบ่เบิด
อืม
ยังอยู่สองหน่วย สิยังสิซื้อใส่อีกอยู่มาแรงเนาะสิซื้อมักซาลี่ เนาะกับมักขามเนาะแม่ใหญ่เพิ่นมักแม่ใหญ่ทุ่มเพิ่นมักมักขาม
มาอื้อน่ะจะแนวอะไรขม
บ่มักอื้อตัวนี้นะมักอื้อ บ่แม่นมักอื้อสดมักอื้อเอามาแต่งเฮิงเลย พูนตัวสดอยู่เฮือนครัวเพิ่นสิไว้หนึ่งตอน ตีหนึ่ง ห่อแล้วแล้วเนาะพี่น้องมันก็สิหน้าตามันก็สิแบบนี้แหล้วเนาะ แล้วก็สิแนบไว้เนาะไว้ใส่ห่อน กล่องเขาหน่อย <laughs> โอ้แม่ว่าไปแล้วกล่องเขาหน่อยว่าไปแล้ว สิไว้ ใส่ห่อเขาประดับดินพี่น้อง ข้าวประดับดินก็แล้วแต่สิใส่เนาะมี ปลามีกบมีซีนมีหมากไม้
มันคิด <laughs> มันคิดนำบ่ทัน <laughs> เว้าไป
มีอ้อยเนาะ หลายพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ รอเบิ่งพุ่นแหล้วเนาะตอนตีหนึ่งเด้อพี่น้องตีหนึ่งตีสองเขาแพงสิลุกมาห่อเนาะ ผู้ลังคนก็ห่อไว้แต่หัวแรงเนาะ
เออ
หนึ่งข้าวสุกแล้วเขาก็ยัดไส้ผู้ลังคนก็เขานอนเต็มที่นะพี่น้อง ส่วนถ้าแพงเนี่ยอยากได้โตสดเนาะ ต้องลุกมาเห็ดสดๆพ่อแม่สิได้กินสดๆเนาะ ถ้าได้กินสดกินหยังเฮาก็สิได้บุญหลายเนาะพี่น้อง ก็สิเอาแบบสดๆเห็ดตอนตีหนึ่งเพื่อแล้วก็พอดีตีกองก็ลงยายเลยเนาะพี่น้อง โอเคเนาะกับเบิ่งเบิ่งซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้อง จักสะเพงเพจยังต่อก็ติดตามเนาะ น้องห่ออันอันนี้ดีๆน้องกิ่งมากพี่น้อง โอ้โหสบายดี โอ้ย อ่ะน้องกิ่งมาว่าเอาจีโร่มาให้ว่าซะพี่น้องสบายดี
สบายดีป่ะลูก
อืมไปขุดจีโร่คู่มือสามสี่มือเนาะพี่น้อง หาเงินเพิ่นกะบานนี้ เอามาเมื่อนี้เอามาให้ซื่อๆเพิ่นว่า หาสิบโตเพิ่นน่ะเนาะ หาสิบโตคันเป็นเงินก็สิบห้าพันผู้ใดพี่น้องเลย สิบห้าพันก็สามสิบบาทพุ่นเนาะ อืม ขอบใจเด้อ อันสิเอาเมื่อเลยบ่แยงนี่
น่าจะเอาอันนี้นะ
ได้ละบ่อ้อยอิหยังได้ครบบ่ละบ่
เราบ่ได้เห็นผ้าขาว
เออบ่ได้เฮ็ดผ้าขาวบ่คือ ใส่บาตรเอาสุดหนาจังสิเฮ็ด เออ เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องถ้าเฮ็ดโตโตสุดท้าย ห่อข้าวสากเพิ่นจักสิเฮ็ด ใส่แต่บาตรเพิ่นน่ะ อ้าย ไปเอาทางมาถอกจิหล่อไว้น่ะนี่ พอดีเลยสิขัวห่อใส่อันเขาอันประดับดินเลย สิขัวไว้มื้อแรงเนาะ ขอบใจเด้อเอามาให้เอื้อยเด้อ ป้าพี่น้อง น้องบูมน้องบ้าเพิ่นเมื่อบ้านย่าเนาะย่าเอาขนมให้ผู้เปาอุ้ยขนมอันนี้ข้าวต้มขนมพัดพี่น้อง อืมขนมพัดเนาะแล้วก็ มี เอ้า ย่า อีลาอีลา ย่าเอาให้ ย่ายังเอาให้ในลูกอันนี้นะคือลายห่อแท้ โอ้ ย่าพูนกับย่ายมเอาให้พี่น้อง สองย่าเอาให้เนาะอันนี้เนาะ แล้วก็ป้ามีหมักพีกเนาะพี่น้องทงบักใหญ่ถือใจสาวแพงกับเคยเถาเนาะ ผู้มักกินอัน หมักเพชรหมักพีกเนาะ อันนี้เผือกบ่ลูก เผือกหนึ่งแล้วและหรือดิบ เผือกเผือกดิบพี่น้อง เผือกน้ำเนาะ อืมพอดีเลย น้องกิ่งก็บ่ได้ห่อฮอดข้าวต้มขนมเนาะ ก็เห็นเพิ่นมื้ออื่นก็สิห้องเพิ่นมาเอานำเนาะลายอะไร อืม เบิ่ง ขอเบิ่งก่อนพี่น้อง เชอะเชอะ อู้ อุ้ยข้าวกำ อู้ ป้าป้า มากินข้าวอันนมมกข้าวกำเนี่ยอ้ายมากินมึงดูแซ่บบ่ โอ้บ้านหญ้าสิเพิ่นสิเฮ็ดข้าวกำเนาะพี่น้องหญ้าทั้งบ้านเนาะให้ปังเนาะพี่น้องเด้อ กินก่อน อืม ใจมะพร้าวพี่น้องแซ่บไปเลย ชิมมึงด้วย
บอสบอสโอ้เกือบบ่ใส่นะมาแม่มาแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เวียกเบิดมือเบิดเว้นเนาะบัดนี้ก็มากินข้าวแลงบัดนี้พี่น้อง
สบายดีมันเลือกที่เข่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไม่ดีพี่น้อง
เอาหมักไหม้มาผากไว้ให้เราสาวขายให้
อืมอ่ะบายดีครับ
แม่กินเขาเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหลายอย่างเนาะทั้งปิ้งกบปิ้งซี้นเนาะต้มหน่อไม้ไว้เนาะ ใส่ผักเขาให้ใส่ห่อข้าวว่าซั่นซะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง
อย่างกินมันได้เผ็ด
เฮ็ดเบิดมื้อ อากะ
พอกันแห้งเหียนนะ
แล้วนี่หนึ่งเผือกไว้เนาะแล้วก็บ่ทันแล้วคัก
ให้ปีดให้บ่
อ้าวเนาะพี่น้อง เบิ่งน้องบูมน้องบ้าน้องบอสเนาะเคยเฒ่าไอ้กัปตันเนาะพี่น้องกินข้าว
อืมอืม
มาเด้อ
มาเนี่ย
กัปตันก็ยุ่งขนาดเนาะกับผลไม้พี่น้องเที่ยวไปเอา <laughs> ลัดเอาผลไม้อยู่อยู่ในเมืองผู้เมื่อวานนี่สามลบเนาะทางบัดทางบ่ดีกัปตันก็เมื่อย โอ้ยบ่ซะเอามาก็ ทั้งเน่าทั้งลุบบ่ซะกัปตันจม ก็เลย
มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ตากคุณไปเอาอีกมื้อนี้ก็
อืมก็เลยบอกร้านสู่เอาสู่เอาว่ะ สู่แบบสาวแพงนี่ว่ะเบิ่งสาวแพงเป็นแม่ยิงยังสู่ลบหน้าลบหลังว่ะ
บ่มัน มันบ่ได้
พังเบิ่งวิทย์ อันนี้ยามห่อข้าวนี่ก็พังเบิ่งแม่น้องลิงสิหยุดบ่หรือแนวใด ก็เบิ่งติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ขายไปเรื่อย ครับ
คันเหลือค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเนาะพี่น้องคันว่าบ่ได้หยังจักดีก็คือหยุดเนาะ ต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วแหละ
มันเน่า
มันเน่าไวเนาะมักมันดูมักลำไยมื้อนี้สาวแพงไปขายให้สาวแพงไปเลือกออกได้ครึ่งโล
แม่น หมากลำไยหมากแก้วมังกรอิหยังคนถิ่มคนถิ่ม
กะว่ามันมีเวิ้งหน่อยหนึ่งเลือกออกมากินแล้วนะฮะบ่ต้องถิ่มเด้อ นังเถื่อบัดเฮาเบิ่งบ่ทันเนาะ
อ่า
นังเถื่อมันบ่เต็งกันหลาย สาวแพงไปขายหมักลำไยให้เพิ่นมื้อนี้ขายโลหนึ่งสาวแพงเลือกออกเพราะว่าครึ่งโลตัวมันเน่า มื้อวานซืนยังดีๆอยู่ อาหารนาทีแล้วก็หากันได้สอง
อืม นิ่งๆไอ้หนู
กินบ่เนี่ย กินบ่
ต้องห้าน้ำเด้อ ต้องห้าน้ำเด้อกินข้าวเด้อ
อัดแล้วอัดแล้ว
มีบ้าง
บูมันเป็น
กินแต่ของกินในแมวตัวนี้
ปีหลา
แมวอีหลาบ่มันคืออีหลาฮะ
มันคือดำเกี่ยวแท้
กัด
ในหูดัง
หนาว
ในหูดังมันคือดำปะปะ
น้องบ่กินน้องบ่กิน ขนมน่ะ
ในหูดังมันคือดำ
นี่เนาะ
ในหูดังมันคือดำ
นำแมวนะ
เป็นหยัง
กัด
ตีกันแต่ว่า
เนี่ยกันติยังแซ่ ยำเนี่ย ว่าคนช่วยนำทำแมวจริง แมวตัวใหญ่ๆแมวตัวใหญ่ๆตัวอ้วนตัวอ้วนอ้วน
อืม แมวใหญ่มันบ่เห็นสองอย่างนี้
แมว แมวอ้วนอ้วนคนกันนุ่มๆอยากจะแทง
สิไปซ้ายนะสิไปซ้ายนะ
หูดังก็สะอาดมันก็ หู
อิ่มแล้วบ่คือปีนหลังออกอ่ะ
ยัง
นั่งย้อนพาจากหน่อไม้ก็เอาล่าง นะ
โอ้แต่ละคน เห็นน้องย้อนขาก็ย้อนน้ำผู้เอื้อยก็
น้องก็คือกันแหละ
อืม บ่เข้ากันนะสองคน
โอ้ย ดูเลย
มื้อน่ะป้าป้าให้ยังอีหลามื้อน่ะ ฮะ บ่ ป้าป้าให้ยังอีหลามื้อน่ะตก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  บ่ล่ะ ป้าป้าให้ยังมื้อน่ะ หึ มีการงอ
ไปเอามา
มีการมีการงอนอีก
อืม
โต๊ะแล่นกายเตียงเว้ย
กินพอละอับ
บ่หลับ
ยังไงอ่ะ ไปถึงนั่นแหละ
จำหยาแป๊บแป๊บแป๊บ อยากของกิน ตก
จื้อเด้อ
อืม
โอ้จื้อเด้อเออ
อืม
โอเค
ลาลาลา
พี่น้องอ่ะลองเพลงให้ฟังแหน่น้องบอสลองเพลงให้ฟังแหน่
ลาลา
โอ้ลองเพลง
ไปใช้เลยนะ
ป้าแพงก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อสบายดี
ไปดี
สวัสดี